กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศนำโดยนายสุภกรบัวสาย ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา รองศาสตราจารย์ดรดารณีอุทัยรัตนกิจ ประธานอนุกรรมการกำกับทิศทางโครงการครูรักถิ่น และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสมัย รัตนโรสกุล ผู้จัดการโครงการร่วมลงนามความร่วมมือกับ สิบ สถาบันผลิตและพัฒนาครู ในโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่สอง ด้วยแนวคิดร่วมมือร่วมใจสร้างครูรุ่นใหม่หัวใจรักถิ่น ในโครงการดังกล่าว ถือว่าเป็นโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล เป็นครูรุ่นใหม่ เพื่อต้องการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนของชุมชน ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดรดารณีอุทัยรัตนกิจ ได้เปิดเผยว่าโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่สอง ได้มีการคัดเลือกสถาบันการผลิตครู ที่เชื่อมั่นว่ามีศักยภาพ เหมาะสมที่จะผลิตครูตามเป้าหมาย ทั้งหมด สิบ สถาบัน ซึ่งมีเกณฑ์การคัดเลือกที่ชัดเจน คือต้องเป็นสถาบันที่อยู่ในภูมิภาค ที่เด็กสามารถมาเรียนได้ไม่ห่างไกล และต้องเข้าใจภูมิหลัง และบริบทของชุมชน
คนที่มาเรียนครูที่เราไปค้นหาก็ต้องเป็นเด็กยากจน อยู่ในเกณฑ์ของความยากจนตามที่กสศกำหนด อยู่ในภูมิลำเนาของตัวเอง เรียนในสาขาที่ต้องการของโรงเรียนนั้น เป็นโครงการ ห้า ปีที่จะผลิตครูให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย อัตราที่จะลงไปอยู่ในโรงเรียน
งานวันนี้เป็น งานลงนามความร่วมมือในการผลิต ครูรักถิ่นรุ่นที่สองนะคะ ซึ่ง มีสิบสถาบันสิบเอ็ดโครงการ สิบเอ็ดหลักสูตร เรียนในใน โครงการครูรักถิ่นเนี่ยรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเราได้เด็กๆเข้ามาเรียนแล้วในปีการศึกษาหกสามที่ที่เห็นเนี่ยนะคะ เด็กๆยี่สิบห้าคนนี้เรียนสาขาปฐมวัยจากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ ทีนี้เมื่อรวมสองรุ่นเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสิบห้าสถาบัน วันเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือ ตอบโจทย์ความเสมอภาคทางการศึกษา ซึ่งภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจของ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ภารกิจสำคัญสิ่งที่เรียนก็คือลด ให้โอกาสให้โอกาสเด็กในที่อยู่ มีความยากลำบากขาดแคลนแคลนทุนทรัพย์เนี่ยได้เรียน นะคะ ให้โอกาสทางการศึกษา อันที่สองก็คือเราจะ ต้องพัฒนาการผลิตสถาบันผลิตและพัฒนาครู คือกระบวนการผลิตและพัฒนาครูให้หาต้นแบบของการ สร้างครูรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ แล้วก็รวมทั้ง โจทย์ก็คือลดความเหลื่อมล้ำ